ฉันใส่ใจ ฉันจะไม่ใส่ใจได้ยังไง คุณไม่ใส่ใจเหรอ ดังนั้นคุณจึงเล่นอย่างไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด ให้เธอก้าวเท้าอยู่บนใบหน้าของฉัน ให้ฉันแบกรับ แต่ก่อนนั้นหลายครั้ง ความเจ็บปวดที่ไม่ใช่ของฉัน ขอโทษนะซุยซุย ดังนั้นทำไมเราถึงหย่ากันตอนนี้ คุณควรจะรู้คำตอบแล้วใช่ไหม ทำไมถึงกลับมาเดี๋ยวนี้ ฉันมีเรื่องที่จะพูดกับคุณ ซุยซุย ซุยซุย คุณอดทนหน่อยนะ เนียนหนิงกำลังหางานผู้ดูแล เพียงแค่คุณได้รับบาดเจ็บ ฉันถึงจะมีเหตุผล ให้เธอย้ายเข้ามา คุณจะทำเพื่อเธอ วางแผนทำร้ายฉัน คุณเป็นภรรยาของฉัน ฉันและเธอแค่เล่นๆเท่านั้น รอให้ฉันเบื่อ แล้วฉันจะปล่อยเธอไป คุณ ซุยซุย ซุยซุย คุณหลู่ตายตื่นแล้วเหรอ ฉันคือผู้ดูแลของคุณสูเนี่ยนหนิง ฉันจะเปลี่ยนผู้ดูแล ฉันคือคนที่สามีของคุณเชิญมา คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยน ตอนนี้ฉันจะฉีดยาแก้อักเสบให้คุณ ถ้าคุณไม่สามารถทำได้ ก็ให้คนอื่นทำ คุณหมายความว่าอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะคุณยายของฉันป่วยหนัก คุณคิดว่าฉันอยากมาที่นี่หรือ อย่ามาแตะต้องฉัน เกิดอะไรขึ้น ในเมื่อพวกคุณไม่ต้อนรับฉัน งั้นฉันไปละ อย่าเพิ่งไป ใครไม่ต้อนรับคุณล่ะ ภรรยาของคุณ ฉันตั้งใจดีที่จะให้เธอฉีดยา ฉันแค่ไม่ค่อยชำนาญเท่านั้น แต่เธอก็ยังผลักฉัน ทำไมคุณถึงผลักเธอ เธอทำให้ฉันเลือดไหลไม่หยุด ยังไม่พออีกเหรอ หรือคุณต้องการให้เธอมาแทงฉันหรือ คุณ อดทนหน่อย คุณต้องทำยังไงถึงจะยอมอยู่ต่อ สิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดคือพวกคุณ คนรวยแบบนี้ ท่าทางสูงสักแบบนี้ ฉันต้องการให้คุณนายลูกขอโทษฉัน ซุยซุย ขอโทษ เธอทำให้ฉันเป็นแบบนี้ คุณยังให้ฉันไปขอโทษเธออีก ถ้าคุณไม่เต็มใจที่จะขอโทษ ก็ลองนึกถึงแกลเลอรี่ของแม่คุณดู คุณทำเพื่อเธอ ใช้เรื่องนี้ข่มขู่ฉัน ซุยซุย แค่ขอโทษเท่านั้น คุณเป็นคนที่มีเหตุผลที่สุด ขอโทษนะ พวกคุณคนรวย ขอโทษกันเบาขนาดนี้เลยเหรอ ขอโทษครับ ทีนี้คุณพอใจหรือยัง ก็พอได้อยู่ เราไปกันเถอะ ซุยซุยนี่เป็นจดหมายรักฉบับที่ 99 อยู่กับฉันนะ ฉันจะรักคุณตลอดชีวิต ฉันจะรักคุณตลอดชีวิต ลู่ยู่เซิงคุณมีโอกาสแค่3 ครั้งเท่านั้น คุณกำลังเผาอะไรอยู่ เผาอะไรอยู่เหรอ ไม่มีอะไร แค่ของที่ไม่มีค่า มีงานเลี้ยง คุณมากับฉันหน่อย งานเลี้ยงอะไร ฉันอยากพาเธอไปในวงการ จำหน้าไว้ แต่เธอบอกว่า เธอเป็นผู้ช่วยของคุณ คุณไปเธอถึงกล้าจะไป ลู่ยู่เซิง คุณคิดว่าฉันเป็นอะไร คุณคือภรรยาของฉัน เธอแค่เป็นนกขมิ้นที่ยากต่อการเชื่อง ฉันกับเธอแค่เล่นๆ คุณอย่าอิจฉาเธอ รอให้ฉันเบื่อก่อน แล้วฉันก็จะกลับบ้าน ใช้ชีวิตกับคุณอย่างมีความสุข ลู่ยู่เซิง คุณชัดเจนมากว่ามันเลวร้าย ถ้าไม่ฉีดยาก็ทานยาไป ยาแก้อักเสบก็เหมือนกัน ทานยาเถอะ เราไปข้างนอกกันเถอะ โอ้ เฮลู่ซ่าง ในที่สุดคุณก็ยอมพาสู่มาออกมาด้วยกันแล้ว ก็แค่สู่ที่ทำให้ลู่ซ่างหลงไหลใฝ่ฝัน จริงๆก็แตกต่างจากคนอื่น สู่ลู่ซ่างของเรา จริงๆรักคุณมากเลยนะ แค่คุณพูดออกมา ดาวบนท้องฟ้าจะเก็บให้คุณหมด จริงๆนะ อ่ะ อย่าไปสนใจพวกเขา เรามาเล่นอย่างอื่นกันเถอะ โอ้ เล่นความจริงหรือความกล้ากันเถอะ เฮ้ ได้เลย ให้ฉันหมุนขวดนะ ชนแก้ว ชนแก้ว เฮ้ กุมมือกันแน่นๆ โอ้ โอ้ รอบที่สอง แก้ว เฮ้เฮ้เฮ้ ฉันยอมรับว่าฉันแพ้ เฮ้ คนถัดไป ชายหญิงที่ใกล้ที่สุด จูบ3 นาที ชนแก้ว โอ้ชนแก้ว เฮ้ สู่ ชายในชีวิตคุณที่ใกล้ที่สุด ก็คือลู่ซ่างนั่นแหละ พวกคุณตั้งใจทำแบบนี้ใช่ไหม ถ้าพวกคุณทำแบบนี้อีกละก็ ฉันไม่เล่นแล้วนะ เราจะโกงได้ยังไงกัน ลู่ซ่างมีทรัพย์สินหลายพันล้าน จะเป็นแบบนี้ได้ยังไงนะ ใครว่าทำไม่ได้ล่ะ ฉัน ทำไมฉันถึงแพ้ อะ นี่มันเรียกว่าอะไรการจูบ ฉันจะสอนเธอว่าคืออะไร การจูบที่แท้จริง ว้าว ลู่ยู่เซิง ฉันแพ้ พาฉันไปโรงพยาบาล อย่ามั่ว ขอเธอนะ เธอเป็นลม ต้องทำยังไง ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำยาแก้อักเสบผิดเป็นยานอนหลับ ถ้ามีเรื่องเกิดขึ้น นี่คืออุบัติเหตุทางการแพทย์ที่ร้ายแรง อย่ากังวล แม้ว่ามันจะถูกสอบสวน ฉันก็สามารถเป็นสมาชิกในครอบครัวได้ ลงนามในเอกสารขอโทษ ที่รัก ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ ทำไมยังจะเป็นลมอีก น้ำตาลในเลือดต่ำ ที่รัก เธอตื่นแล้ว ฉันจะพาเนียนหนิงกลับก่อน เธอห่วงใยเธอตลอดคืนที่ผ่านมา ต้องวิตกกังวลตลอดทั้งคืน เธอพักผ่อนให้ดีนะ ซุยซุยมีฉันอยู่ที่นี่ ไม่มีใครกล้าแตะนิ้วเธอ โอ้ ลู่ยู่เซิงเธอก็เคยรักฉันเหมือนชีวิต แต่ตอนนี้ เธอกลับเพื่อคนหนึ่ง ที่วางแผนจะฆ่าฉัน ทำให้ฉันเจ็บปวดเช่นนี้ ลู่ยู่เซิงเหลือแค่2จดหมายสุดท้ายแล้ว สวัสดี สวัสดีคุณเฉียว ขออภัยที่ต้องแจ้งให้คุณทราบ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ดินถล่มที่ภูเขารุนแรง สุสานบริเวณนี้ ต้องย้ายทั้งหมด กรุณามาที่สุสานโดยเร็ว ลงชื่อในเอกสารหน่อย โอเคฉันรู้แล้ว จะไปเดี๋ยวนี้ สวัสดี ฉันมารับสิ่งของหน่อย เท่ากระดูกของแม่ฉัน ครับสวัสดีคุณเฉียว ที่นี่มีเอกสารหนึ่งฉบับ ต้องการให้คุณลงชื่อหน่อย คุณมาที่นี่ได้ยังไง สุสานแจ้งให้ฉันมาที่นี่ คุณขึ้นไปเอาเท่ากระดูกแม่ก่อน เอามาลงมาเถอะ ฉันจะช่วยคุณดำเนินการย้ายสุสาน ครับ คุณนายลูก ฉันจะช่วยถือให้ ไม่ต้อง มีหนอน ขอโทษนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเก็บให้ ห้ามคุณแต่ต้องแม่ของฉัน ขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวฉันจะช่วยเก็บให้ พอแล้ว คุณตั้งใจใช่ไหม ฉันไม่ได้ทำ ฉันช่วยคุณด้วยใจดี คุณมีสิทธิ์อะไรมาช่วยฉัน ฉันไม่มีเงิน งั้นฉันก็ไม่สามารถปล่อยคุณได้ คุณหยาบคายกับฉันแบบนี้ทำไม นี่คือเท่าฐานของแม่ฉัน คุณทำมันตก คุณยังมีเหตุผลอยู่เหรอ สิ่งที่คุณสูญเสียไปคือแม่ของคุณ เท่าฐาน สิ่งที่ฉันสูญเสียไปคือศักดิ์ศรีของฉัน เฉียวชิงสุย คุณทำอะไรอยู่ ฉันช่วยเธอย้ายเท่าฐานด้วยความมีน้ำใจ ฉันแค่ชั่วขณะ แค่ไม่ระวังเท่านั้น ไม่ใช่ตั้งใจทำ ถ้าอย่างนั้นพวกคุณ รับไม่ได้กับคำพูดของฉัน งั้นฉันไปเลยก็ได้ ฉันจะเรียกร้องความยุติธรรมให้คุณ ขออภัย ลู่ยู่เซิง คุณได้ยินชัดเจนไหมเมื่อกี้ เป็นเธอที่ทำเถ้าถ่านของแม่ฉันตก นั่นก็ไม่ใช่คุณ เหตุผลในการลงมือ ขออภัย ไม่มีทาง อย่ากลัว ถ้าเธอทำร้ายคุณ งั้นคุณก็กลับไปตีเธอสิ คิดว่าได้ระบายหรือยัง แม่ครับฉันผิดเอง ที่ฉันแต่งงานกับคนผิด ฉันไม่ควรแต่งงานกับเขา ฉันเสียใจจริงๆ แม่สบายใจเถอะ ฉันจะใช้ชีวิตของฉัน ปกป้องซุยๆให้ดี จะไม่มีทางให้ใครข่มเหงเธอ ลู่ยู่เซิง ที่จริงแล้วช่วยผู้หญิงคนอื่นทำร้ายฉัน นี่คือวิธีที่เธอปกป้องฉัน ฉันเสียใจแล้ว ตกหลุมรักเธอ ฉันเสียใจมากจริงๆ ซุยๆรีบหนี รีบหนี แม่ ฉันเสียใจมากจริงๆ ตื่นแล้ว ลู่ยู่เซิง เธอจะพาฉันไปที่ไหน เนี่ยหนิงถูกลักพาตัว แล้วไงล่ะ คือโจหลิน เขาเรียกชื่อเธอ ฉันเอาคนมาที่นี่แล้ว แล้วเนี่ยหนิงล่ะ คุณลู่ช่วยฉัน ไม่มีอะไรแล้วอย่ากลัว ฉันมาแล้ว ลู่ยู่เซิน ซุยซุยฉันจะกลับมารับเธอเร็วๆนี้ ยู่เซิน เธอพร้อมที่จะทำเพื่อฉันจริงๆเหรอ แม้แต่ชีวิตภรรยาของเธอ ก็ไม่ต้อง อย่ากังวล ในใจฉัน เธอสำคัญที่สุด ลู่ยู่เซิน ทำอะไร ปล่อยฉัน คุณเฉียว ไม่ได้เจอกันนานนะ เธอรู้ไหม ฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน เธอจะทำอะไร ปล่อยฉัน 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 ฉันให้โอกาสเธอ เธอโทรหาลู่เซิน เขายังไม่ไปไหนไกล เพียงแค่เขายอมกลับมารับเธอ ฉันจะให้เธอออกไป เป็นยังไง ลู่ยู่เซิน รับโทรศัพท์หน่อย เพียงแค่เธอกลับมา ฉันก็รอดแล้ว ลู่ยู่เซิน เห็นไหม เฉียวชิงสุย ตอนนี้เธออยู่ในใจของเขา ตอนนี้ไม่มีค่าอะไรแล้ว ดีกว่าตามฉันไป ฉันทำให้เธอมีความสุข ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่ ลู่ยู่เซินจะไม่ทำแน่นอน ไม่สนใจฉัน ลู่ยู่เซิน ลู่ยู่เซินรับโทรศัพท์ด้วยนะ ลู่ยู่เซิน ซุยซุย10 ปีต่อมา เราจะแน่ใจว่าจะได้แต่งงาน ฉันเขียนจดหมายถึงตัวเองในอีก10 ปีข้างหน้า เขียนจดหมายหนึ่งฉบับ ให้เขารักเธอตลอดไป ดีจัง และ10 ปีข้างหน้าเราจะด้วยกัน เอามันออกมา ถ้าเธอผิดสัญญา ฉันจะไม่สนเธออีกต่อไป ลู่ยู่เซินในวัย 28 ปีเรายังมีซึ่งกันและกันมันยังอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของฉันจนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่หน้าปกของอันแต่เป็นที่เธอเคยเขียนไว้ ถ้าเธอกล้าที่จะไม่รักไม่ใช่หน้าปกที่ไม่ใช่แต่เป็นสิ่งที่เธอเคยเขียน ไม่ใช่หน้าปกที่มีค่าแต่กลัวว่าเรายังมีฉัน ฉันในวัย 18 ปี จะไม่ปล่อยเธอไปแน่นอน จำเอาไว้ เธอคือชีวิตของเธอ ลู่ยู่เซินเธอผิดสัญญาแล้ว เธอผิดสัญญา เธอสูญเสียฉันไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว ลู่ยู่เซิน ไม่มีโอกาสแล้ว เฉียวชิงซุยเธอควรจะออกไปได้แล้ว ซุยซุย เธอออกมาจากมือของโจหลิน วิ่งออกมา ทำไมไม่บอกอะไรเลย เธอรู้ไหมว่าฉันตามหาเธอ ตามหามานานแค่ไหน ตอนนี้เธอยังใส่ใจฉันอยู่หรือเปล่า ฉันจะไม่ใส่ใจเธอได้ยังไง หลังจากฉันส่งเนี่ยหนิงกลับ ฉันก็มาหาเธอทันที เธอยังจำได้ไหม ที่เราเคยฝังไว้ นั้นคือเวลานาฬิกาใช่ไหม เวลานาฬิกา เราเคยฝังสิ่งนี้เมื่อไหร่ ถ้าลืมก็ช่างเถอะ เธอกลับไปกับฉันก่อน ฉันและเนี่ยหนิง ตอนนี้ต้องการเธอมาก ภรรยาของฉันมาแล้ว คุณนางหลู่ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณย่าของฉันหายดี ฉันจะต้องขอบคุณมากๆสำหรับเธอ ฉันไม่เห็นด้วย ซุยซุย